ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้นะครับแอร์ก็จะมาแปลมังงะล่าสุดครับ ตอนที่ 362 ถึง 364 ปริ้นออฟเทนนิสภาค World ครับ เรื่องราวล่าสุดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันศึกจานดับภายในครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้น เริ่มจากศึกชิงคู่มือสองคู่แรกเป็นการปะทะกันระหว่างบุนตะคู่กับคิเทะเจอกับทาเนกาจิมะคู่กับชิรายชิ การแข่งขันคู่นี้เป็นไปอย่างสูสี ถัดมาเป็นศึกชิงคู่มือหนึ่งคู่แรก นาคาวาอุจิโซโตโมชิ คู่กับอิชุระฮาคามาดะเจอกับมาสแมนเฮดคู่กับแมสแมนเจก็คือเบียโรอินกับโอนินั่นแหละครับ ผลการแข่งขันเป็นคู่ของเบียโรอินกับโอนิเอาชนะไปได้อย่างขาดรอย 6-0 เกมด้วยกัน แล้วการแข่งขันคู่ที่ 2 ก็ได้เริ่มขึ้น เป็นการปะทะกันระหว่างคู่มอปลายสุดแข็งแกร่งของทีมญี่ปุ่น อย่างคิมิจิมะอิคุโตะคู่กับโทโนะอันสึเคียว เจอกับโอชิสกิมิสึคู่กับโมริโจซาบุโร่ถัดมาเป็นการแข่งขันศึกชิงเดี่ยวมือ 3 คู่แรกอิเรเอะเจอกับคาจิ การแข่งขันจบไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน 6-0 เกม เข้าสู่การแข่งขันคู่ที่ 2 เป็นการเจอกันระหว่างอาโตเบะกับโอชิทาริศึกระหว่างกัปตันเฮียวเทกับรองกัปตันเฮียวเทก็ได้เริ่มขึ้นตัดมาที่อีกสนามหนึ่งเป็นศึกชิงตำแหน่งเดี่ยวมือ 2 คู่แรกฟูจิปะทะกับคิริฮาระ การแข่งขันก็จบไปอย่างรวดเร็วด้วยชัยชนะของฟูจิ เอาชนะไป 6-0 เกม แล้วคู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างเอจิเซนเรียวมะปะทะกับเซนโงคุคิโยซุมิ แล้วก็ตัดมาที่ศึกชิงเดี่ยวมือหนึ่งคู่แรกซาดะปะทะกับโทคุงาวะ การแข่งขันยังไม่จบ เริ่มเกมมาซาดะได้งัดท่ามังกรดำคู่ฟาดฟัน โจมตีใส่โทคุงาวะ แต่โทคุงาวะสามารถอ่านทางท่าไม้ตายของซาดะได้อย่างสบายๆ และยังแสดงร่างอวตารอสุราออกมาอีกด้วย จากนั้นภาพได้ตัดมาที่การแข่งขันศึกชิงเดี่ยวมือ 3 คู่ที่ 2 อาโตเบะปะทะกับโอชิทาริ อาโตเบะได้บอกโอชิทาริว่า ไงโอชิทาริ แมตช์นี้ฉันขอละกันนะ โอชิทาริก็ได้เซิร์ฟลูก ลูกนั้นได้พุ่งไปอย่างรวดเร็ว อาโตเบะแทบไม่ได้ขยับตัวเลยทีเดียว โอชิทาริเลยตอบกลับไปว่า ตอนนี้น่ะถึงเวลาที่ฉันจะได้ฉายแสงบ้างแล้วนะ กลายเป็น 15-0 แล้วโอชิทาริก็ได้เสิร์ฟลูกบุกอีกครั้ง ลูกได้พุ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่อาโตเบะอ่านทางลูกได้ แล้วก็ตีโต้ลูกกลับไป ทางด้านโอชิทาริได้บรรจงหวดลูกไปอย่างแรง เล็งไปที่แร็กเก็ตของอาโตเบะจนหลุดมือ โอชิทาริได้สปริงตัวโดดขึ้น ตั้งท่าพร้อมหวดท่าสแมัชแล้วก็ได้บอกกับอาโตเบะว่า เอ้า รับไปซะ บทเพลงแห่งหายนะ แต่ก็ไร้ผล อาโตเบะได้สร้างลมพายุพัดแร็กเก็ตกลับเข้ามาสู่มืออีกครั้ง เล่นเอาโอชิทาริงงไปเลย แล้วก็ตีลูกโต้กลับไปด้วยท่าแจ็คไนท์อย่างแรง ลูกได้พุ่งลงคอร์ตกลายเป็น 15-15 อาโตเบะได้บอกกับโอชิทาริไปว่า ดวงอาทิตย์น่ะไม่ย้ายไปไหน ยังคงฉายแสงให้ฉันอยู่ตลอดไปนี่แหละ แต่มาที่อีกสนามหนึ่ง เป็นศึกชิงคู่มือสองคู่แรก กลายเป็นเกม บุนตะคิเทะไล่ตีตื้นมาเป็น 4 เท่าทาเนกาจิมะเลยเข้ามาคุยกับชิราอิชิว่า นั่นเป็นลูกช็อตที่รุนแรงมาก สงสัยเกมนี้คงต้องยืดเยื้อแน่ ฉะนั้นเราจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลยสินะ คิเทะเลยบอกกับบุนตะว่า รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะใจร้อนไปหน่อยสินะ อย่างไรก็ตาม เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ใช่ไหมล่ะ บุนตะคุง บุนตะเลยตอบคิเทะกลับไปว่าแหมเอาคำพูดนี่มาจากไหนกันล่ะ คิเทริสึนั่นมันคำพูดของฉันต่างหากล่ะ กลับมาที่การแข่งขันทั้งสองฝ่าย ได้ตีโต้กันอย่างดุเดือด ชิราชิเลยคิดอยู่ในใจว่า การโจมตีจากบุนตะคุง โจมตีได้ดีมาก ในแง่นี้ทุกย่างก้าวของเราจะต้องสำคัญมากเลยสินะ งั้นก็รับไปซะ ลูกถล่มปฐพีแล้วชิราชิก็ได้หวดลูกท่าของงินไปอย่างรุนแรง ลูกนั้นได้พุ่งอัดไปที่บุนตะ บุนตะถึงกับอุทานมาว่า อะไรกัน พลังรุนแรงมาก ราวกับว่าจะทำลายทุกอย่างเลยละ เราคงต้านทานไม่ไหวแน่ แต่จู่ๆลูกได้พุ่งไปลงคอร์ตฝั่งชิราชิกับทาเนกาจิมะไปเฉยเลย กลายเป็นบุนตะได้จับแร็กเก็ตทั้งสองข้าง คิเทะถึงกับพูดออกมาว่า เพลงดาบคู่เป็นผ้าที่ดัดแปลงมาจากรุ่นพี่โอมาการิ รวมสองสไตล์เข้าไปด้วยกัน เป็นเทคนิคที่ทำไม่ได้ง่ายๆ แต่บุนตะคุงก็สามารถทำได้สินะ ริวจิเห็นแบบนั้นเธอก็พูดออกมาว่า โอ้ พวกนั้น สามารถพลิกแพลงได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คิเทเรสึเป็นเงา ส่วนบุนตะเป็นร่างจริงสินะ กลายเป็นรูปแบบเสริมกัน2เท่าสินะ ตัดมาที่อีกสนามหนึ่งศึกชิงเดี่ยวมือหนึ่งสระดะปะทะกับโทคุงาวะสถานการณ์กลายเป็นโทคุงาวะออกนำไปอย่างขาดลอย 4-0 เกมสระดะถึงกับพูดออกมาว่า ไม่น่าเชื่อ นี่มันเทนนิสอะไรกันเนี่ย ขนาดเราควบคุมลูกให้เลี้ยวเบนถึง3ครั้งด้วยกัน ยังตีโต้คืนไปได้อย่างสบายๆอีก หรือว่าการโค้งงอของเราจะมากเกินไป เทนนิสของฉันคืออะไรกันแน่ เทนนิสของเราก็คือสไตล์การบุกและการตั้งรับในเวลาเดียวกันสินะ แล้วสระดะถึงกับหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นเราก็รวมสองสไตล์นั้นมาใช้กับมังกรดำของเราซะเลย จากนั้นสระดะได้ปล่อยออร่าสีดำออกมา แล้วก็เสิร์ฟลูกออกไป โทคุงาวะก็ได้ตีลูกเสิร์ฟโต้กลับไปได้ ยูกิระเลยพูดถึงสระดะว่าขนาดรุ่นพี่โทคุงาวะเขาก็ยังพุ่งใส่แบบไม่กลัวเลย ขนาดเกนิจิโร่ถูกทำลายท่าลูกเบี่ยงเบนถึง3ครั้งด้วยกัน เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะยอมแพ้เลย แล้วสระดะก็ได้ใช้ท่ารวดเร็วดุจดังสายลม รวมกับมังกรดำคู่ฟาดฟัน โจมตีใส่โทคุงาวะ ลูกนั้นได้พุ่งลงคอร์ตฝั่งโทคุงาวะไป โทคุงาวะเห็นแบบนั้นเลยพูดออกมาว่า โห นี่คือมังกรดำสแลชอย่างนั้นสินะ จากนั้นภาพได้ตัดมาที่การแข่งขันชิงคู่มือ2อีกครั้ง Game and Match ชิราชิทาเนกิจิมะเอาชนะไปได้ 7-5 เกม คิเทะได้พูดขึ้นว่า น่าผิดหวังจริงๆเลยนะ บุนตะเลยตอบคิเทะไปว่าไม่มีความเสียใจ อย่างน้อยพวกเราก็ทำดีที่สุดแล้วหรอนะ คิเทะเลยบอกบุนตะว่า แล้วแจ็คเกิลล่ะ อย่าลืมเขาด้วยล่ะ บุนตะเลยตอบคิเทะกลับไปว่าแม้คิเทะได้ซื้อ เรื่องแบบนั้นไม่ต้องบอกหรอกน่าฮ่าฮ่าฮ่าแต่มาที่การแข่งขันระหว่างซาราดะปะทะกับโทคุงาวะ Game and Match โทคุงาวะเอาชนะไปได้ 6-3 เกมซาราดะเข้ามาบอกกับโทคุงาวะว่าแข็งแกร่งจริงๆเลยนะครับรุ่นพี่ อย่างน้อยก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ จากนั้นการแข่งขันศึกชิงเดี่ยวมือหนึ่งคู่ที่2 เป็นการเจอกันระหว่างนีโอมาซาฮารุเจอกับดุกวาตานาเบะ นีโอเลยเข้ามาบอกกับซาราดะว่า เอาละต่อไปเป็นตาของฉันออกโรงแล้วหรอนะ เดี๋ยวฉันจะเปิดผนึกของฉันออกมาให้เห็นเอง ดุกเลยบอกนีโอว่าไงล่ะนายจะกลายเป็นใครอีกล่ะฉันรอคอยมันอยู่นะ นีโอเลยบอกกับดุกว่ามีเพียงแค่รุ่นพี่คนนี้คนเดียวนั่นแหละที่นีโอมาซาฮารุคนนี้อยากต่อสู้ด้วยตนเองนะครับ แต่มาที่การแข่งขันระหว่างอาโดเบะกับโอชิทาริอิริเอะที่ได้ชมการแข่งขันได้พูดถึงสองคนนี้ว่าการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้จะมีผู้ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าสองคนนี้มีแววว่าอนาคตจะต้องพัฒนาไปไกลแน่เปรียบได้กับดวงจันทร์บนฟ้าในเงามืดเจอกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างเป็นการจับคู่ที่เหมาะสมจริงๆเลยนะแล้วบรรยากาศก็ได้ตัดมาที่การซ้อมของทีมสเปน ได้มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ทำไมผู้เล่นทีมของเราถึงมาซ้อมกันไม่ครบสักทีละเนี่ย ทีมสเปนอีกคนเลยตอบกลับไปว่าจะว่าไปแล้วแบมเบียรี่น่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะรู้สึกว่าเขาจะอยู่ซ้อมดึกถึงเที่ยงคืนเลยล่ะนะทีมสเปนสองคนเลยหันหน้ามาคุยกันว่าฮะเที่ยงคืนเลยเหรอผู้ชายคนนั้นมันขยันจริงๆเลยว่ะแล้วก็ตัดมาที่บรรยากาศในสนามมีชายคนหนึ่งสปริงตัวโดดอย่างสูงวิ่งข้ามตึกอย่างรวดเร็วเป็นชายที่เข้มงวดและตรงต่อเวลามีนามว่าซิวาซีราแบมเบียรี่แล้วก็กระโดดถึงพื้นดังตึ้ง คนขายขนมปังเลยถามว่ายินดีต้อนรับนะคะสนใจจะรับขนมปังบลูเบอรี่ที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆมาไหมคะ แล้วตัดมาที่ป้าแก่คนหนึ่งได้บอกกับเด็กๆว่าราอูคุง ลีนาโต้คุงถึงเวลาทานอาหารว่างได้แล้วของว่างวันนี้คือขนมปังบลูเบอรี่ของโปรดของหนูๆมาแล้วนะเด็กๆเลยตอบกลับไปว่าว้าขนมปังบลูเบอรี่อีกแล้วเหรอแบมเบียรี่เลยบอกกับเด็กๆว่าเด็กๆกินไปเถอะนะเดี๋ยวพี่ชายคนนี้จะออกไปข้างนอกก่อนล่ะนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปมังงะล่าสุดนะครับที่ปล่อยออกมาตอนที่362ถึง364นะครับผมก็ ใช้เวลาแปลเยอะพอสมควรนะครับก็คือเยอะกว่าเวลาที่แอดกำหนดไว้อีกนะครับผมก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือว่าสอบถามพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดหน่อยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็น spoil มังงะที่เป็นเอเซนเรียวมะเจอกับเจ้าปรินซ์นั่นเองก็จะเป็นตอนต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีเพจด้วยเนาะเพจก็คือชื่อว่า Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนั่นเองครับก็ ฝากเข้าไปกดไลค์เพจแล้วก็สามารถดูคลิปก่อน YouTube นะครับเพราะว่าแอดจะลงคลิป ในเฟซก่อน YouTube นะครับก็ฝากพวกเราที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็รบกวนฝากไปกดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับฉลองครบรอบ10,000 sub ของแอดนะครับก็จะมีกดสมัครได้เลยครับรอลุ้นรับของรางวัลหนังสือการ์ตูน New Prince of Tennis นะครับก็จะหมด 10 เล่มด้วยกันนะครับก็แอดก็ยังจัดกิจกรรมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คนก็อีกนิดนึงจะครบหมื่นละก็สามารถที่จะกดสมัครได้เลยนะครับก็ค่าสมัครก็ตามนี้ครับเอาขั้นต่ำก็ได้ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับผม แล้วก็แอดจะประกาศรายชื่อเนาะทีหลังนะครับก็หลังจากที่ครบหมื่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะประกาศรายชื่อกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะครับที่แอดได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะภาค World Cup นะครับตอนที่ 79 กันเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะบอกว่าอยากอ่านแบบนี้บ้างอะครับอ่านมาจากที่ไหนอ๋อหมายถึงมังงะที่แอดได้เอามาแปลแล้ว ก็สรุปให้พวกเราฟังเนาะ แอดคิดว่ามันนะครับมังงะคือว่ามันมีหลายเว็บมากแล้วก็บางทีบางเว็บนะครับมันไม่ต่อเนื่องอย่างเช่นมากสุดในเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะจะไม่เกินประมาณสักตอนที่260 กว่าๆเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าหลังจากที่จบแมตช์ระหว่างปรินซ์กับเรียวมะนะครับก็จะไม่มีซับภาษาอังกฤษละจะกลายเป็นอย่างเช่นศึกระหว่างต่อไปคือจะเป็นซาราดะเจอกับออสวอนที่เป็นเด็กหนุ่มคลั่งไคล้นินจานะครับอันนี้ก็จะมีเป็นซับของสเปนนะครับน่าจะเป็นภาษาสเปนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับคือบางเว็บมันก็จะมี ยาวไปเลยแต่แอดคิดว่ามันจะเป็นการตัดช่วงนะเพราะแอดค้นมาหลายๆรอบละ แอดคิดว่านะครับให้ทำอย่างนี้ครับคือให้เราพิมพ์ใน Google เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า New Prince of Tennis แล้วก็ตามด้วยเลขตอนครับอย่างเช่นเราอ่านถึงตอนไหนเงี้ยเราก็ขึ้นชื่อตอนไปเลยมันจะดูง่ายกว่าครับเพราะว่าถ้าเราดูตามเว็บหรือยึดตามเว็บอย่างเงี้ยมันจะหาดูยากครับ แอดคิดว่าเป็นแบบนี้จะดีกว่าเพราะว่าในมังงะของ New Prince of Tennis นะครับยังไม่มีถูกลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมเราจะเห็นว่าในตอนที่223เนี้ยก็จบละแปลไทยไม่มีแล้วนั่นเองนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่ามังงะฉบับของเรานะครับในการแปลไทยเนี่ยมันไม่มีแน่นอนครับก็ต้องซื้อหนังสืออ่านอย่างเดียวนะครับ โอเคครับผมก็ตามนี้นะครับที่แอดแนะนำไว้เนาะโอเคนะ ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์บอกว่า QP เจอกับทาเนกาจิมะแอดว่าใครจะชนะครับโอ้โห ระหว่าง QP กับทานิกาจิมะเลยเหรอครับโหนี้แอดเลือกยากครับทีนี้มาดูตัวละครอย่างตัวละครแรกนะครับคือ QP นะเป็นตัวละครที่ถูกฝึกฝนออกมา แล้วก็ทำให้การตีลูกของเขานี่มีความแม่นยำ 100% นะครับก็คือถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แล้วก็มีท่าสภาวะไร้ที่ติด้วย ซึ่งเป็นสภาวะไร้ที่ติที่มีความรุนแรงกว่าของโอนิอีกนะครับแปลว่าลูกของ QP ที่ตีมานี่โอ้โหแบบรุนแรงมหาศาลมากครับแต่ถ้าเจอกับทานิกาจิมะคือมันจะมีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าอิซุมุใช่ไหมครับที่หักล้างความรุนแรงของลูกได้เนาะอย่างเช่นซานาดะที่ตีมังกรดำโจมตีใส่ทานิกาจิมะเงี้ยก็โดนหักล้างเกือบหมดเลยแต่ว่าหักล้างอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะอย่างเช่นหลังๆก็เจอซานาดะใช้ท่าไม้ตายมังกรดำอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ หลบหลีกได้นั่นเอง ไอคิดว่านะครับ QP น่าจะเหนือกว่าทานิกาจิมะนิดๆนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอนนะครับผมอันนี้ก็เลือกยากเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่3บอกว่าแอดครับเบียรูอินสอนเรียวมะตอนไหนครับเท่าที่จำได้ Destruction เรียวกะเป็นคนสอนหรือเปล่าครับอ๋อหมายถึงว่าในบทที่ตอนที่แล้วใช่ไหมครับที่โค้ชวิฟเน่ได้บอกกับเรียวมาว่า ก็คือใช้สิ่งที่เรียนรู้จากเบียโดอินใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ถูกต้องแล้วครับเข้าใจถูกแล้วครับคือว่าเรียวกะเนี่ยเป็นคนสอนท่า Destruction ให้กับเรียวมะนะครับแอดคิดว่านะครับคงโค้ชฟิเน่คงน่าจะพูดแบบว่าเหมือนกับว่าสองคนเนี้ยระหว่างเบียร์ดินกับเรียวมะเงี้ยคือหมายความว่าเบียร์ดินเคยตีท่า Destruction โจมตีใส่เรียวมะไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เรียวมะนะครับตอนที่กลับมาอีกครั้งเข้าร่วมทีมญี่ปุ่นอีกครั้งก็ได้ตี Destruction โจมตีใส่ เบียร์โดอินนั่นเองครับแอดคิดว่าคงเรียนรู้คือแบบว่ามองเห็นท่านี้อะไรแบบนี้แอดคิดว่า คงจะสื่อสารประมาณนี้ละมั้งแอดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับบอกว่าไอ้นี่ใช้ท่าร่างอวตารหรือยังครับอ๋อหมายถึงว่าในมังงะที่แอดพูดถึงไปเมื่อกี้เนาะว่ามีการใช้ร่างอวตารโจมตีหรือยังโอ้นี่ยังเลยครับแค่แบบน้ำจิ้มเองครับเพิ่งเข้าสู่เซตที่2เองนะครับอันนี้ยังเลยครับแค่โจมตีท่า Glowing Shot เฉยๆครับของเรียวมะแล้วก็เจ้าปรินซ์อย่างเงี้ยก็จะแก้เกมยังไงอีกทีก็ต้องดูในตอนหน้านะครับก็คือน่าจะมีการใส่ยับแน่นอนระหว่างร่างอวตารซามูไรกับร่างอวตารอัศวินเกาะเหล็กหัวนี้ดุเดือดอย่างแน่นอนครับน่าจะเป็นตอนหน้าแหละแอดคิดว่าน่าจะเป็นตอนหน้าแหละครับที่แอดน่าจะทำถึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ